เรากลับมาอยู่กันใน Teardown นะครับวันนี้ มี map ของ FNAF มาให้ลองเล่นกันดูนะฮะ นี่คือ map FNAF ภาคแรก มีเสียงโทรศัพท์ด้วย ไหน โอ้ ชิก้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องเล่นเป็นเกม FNAF หรือว่าให้พัง map หรืออะไรยังไง โทรศัพท์ดัง โทรศัพท์อยู่ไหน อ่าฮะ อ๋อให้เล่นเป็น FNAF เลยเหรอ เปิดปิดประตู พูดเป็นเล่น <laughs> จริงเหรอ จะเดินมาไหมเนี่ย โอ้ยหลอน Teardown เวอร์ชันหลอน เดี๋ยวนะ แล้วอุปกรณ์อื่น ยืนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเนี่ย ใช่ ปิดไฟได้ไหม เปิดไฟได้ เปิดไฟได้ ปิดประตูได้ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน เปิดไฟ พูดอยู่นั่นแหละโทรศัพท์ <laughs> FNAF ก็ FNAF เหอะ มา ไม่ต้องโทรมาแล้ว เข้าใจไหม ไม่ต้องโทรมาแล้ว ไม่อยู่แล้วที่นี่ ไปดีกว่า ฟนง FNAF Freddy เหรอ ไหน มาสิ อยู่ไหน เปิดประตู ไหน ใครจะโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นเพราะดาบผมใช่ไหม โต๊ะเลยเป็นอย่างนี้ หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เริ่มหลอน อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เป็นเพราะดาบเราเมื่อกี้ โอ้โห ทะลุอย่างนี้เลยฮะ ชิก้า Freddy แล้วก็บันนี่ ตรงนี้มันมืดมากเลยนะ กล้อง กล้องเหรอ ไม่ดูแล้วกล้องอ่ะ อืม โอ้โห ห้องเก็บหัวตุ๊กตา แล้วนี่ใครนั่งอยู่ นี่ใครเนี่ย มี jump scare ไหมเนี่ย มานั่งในตรงนี้ อือไม่พังด้วย หัวหมุนได้ โอ้โห นี่แน่ ไม่พังอ่ะ ไม่ยอมพัง หัวหุ่น พังไหมอือ นี่ นี่ พังให้หมด พังให้หมด อ้าว ทะลุไปข้างนอกเลยเหรอ อ๋อ ออกมาข้างนอกได้ Freddy Fazbear Pizza นะฮะ ปิดร้านซะ อือ ไม่มีอีกแล้ว พิซซ่าแห่งนี้ เปิดสิ เปิดสิ ปิดเหรอ ปิดเหรอ เปิดสิ อือ อือ อ่ะ เปิดแล้ว เข้าไปได้ อันนี้คือภาคแรกนะฮะ พังหมดหรือยังหุ่นยังอยู่อีก บอนนี่ Freddy ชิก้า ทางออกฉุกเฉิน อันนี้ห้องอะไร ห้องอะไร ทำไมแมปมันหลอนอย่างนี้เนี่ย ห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำ มีใครไหม มีใครอยู่ข้างในไหม ดูสิ ใครเข้าห้องน้ำอยู่ ไม่มีนะ เออพังส้วมซะ ไม่ต้องใช้ละห้องน้ำ นี่ กระจงกระจกพังให้หมด อันนี้ห้องอะไร ห้องตู้เกม เปิดประตู เฮ้ย ใครนั่งอยู่ อ๋อ ผมไม่พังซะแล้ว นี่คือใครเนี่ย สีเหลือง สปริงล็อกหรือเปล่า พังตู้เกมซะ มีใครอยู่ข้างในไหม ต้องมีสิ ตู้ของฟ็อกซี่ใช่ไหมตรงนี้ ใช่นายหรือเปล่าฟ็อกซี่ เหมือนจะใช่ แต่ทำไมล้มล่ะ ฟ็อกซี่ ตื่น อืออือทีนี้นายก็จะไม่ตื่นขึ้นมาอีกต่อไป พวกนายจะไม่สามารถหลอกเราได้ เริ่มจากชิก้าก่อน อือ ผ่าครึ่ง โอ้โห ไฟไหม้ด้วย บอนนี่ ขอโทษนะ อือ พังไปเลย โอ้โห ต้นไม้ ต้นไม้ลอยเลย เรียบร้อยฮะ ที่แห่งนี้ จะไม่สามารถหลอกหลอนใครได้อีก พังหมด พังหมด ไม่เหลือ ไม่ต้องจ้างใครมานั่งดูยามละ ปิดไปเลย ต่อไปของภาคสองนะฮะ อ๋อ เปิดไฟได้ อ๋อ ภาคสองเป็นอย่างนี้เหรอ มาจากท่อ มาจากตรงกลาง โอ้โห หลอนกว่าเดิมอีก ไปกี่ห้องเนี่ย ชิก้าใช่ไหม เออ บอนนี่ ชิก้า ลงไปนอนเลยนะ ไม่ต้องลุกขึ้นมานะ บอนนี่ด้วย อื้อ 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 โอ้เฟดดี้ ทำไมมานอนอยู่งี้ เออ ฟ็อกซี่ อืม อืม ทุบไม่พัง ได้เลย งั้นต้องเจอกับ อาวุธใหม่ Lightning Ball นะฮะ อาวุธใหม่เพิ่งโหลดมา มันทำงานยังไง เอ่อ ไหนอะ Lightning Ball อ๋อ ต้องกดค้างไว้หรือเปล่า อ๋อ จริงด้วย โอ้โห โอ้ หมดเลย พังหมดเลย โอ้ แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ ฟ็อกซี่ โอ้โห หลอนมาก เออ ไปซะห้องนี้ พังไปเลย เหมือนพลังขึ้นเต่าฮะ ปล่อยเป็นลูกบอลไฟ บอนนี่ อื้อ หัวของหุ่นไม่พังอ่ะ เหมือนเดิม แต่ตัวพังได้ อ๋อ ถ้าเกิดกดค้างไว้คือก็จะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดปล่อยก่อนคือก็จะหายไป นี่กดค้างไว้ฮะ ลูกบอลก็จะไปเรื่อยๆ โอ้โห แรงมาก พังหมดเลย ข้างในก็ยังมีอีก บอลลูนบอยก็มีฮะ ยังดูไม่หมดเลยเนี่ย พังไปก่อน อือ อือหือ อะไรมาอยู่อะไรตรงนี้ พังตึกนี้ได้ไหม ไม่ได้ เกินเขต เออโอ้โห หัวของบอลลูนบอย ทำไมแมปมันหลอนอย่างนี้เนี่ย เหมือนมีชีวิตจริง เออพังไป เออ ช็อตไปให้หมด เฮ้ยเจ๋งดีฮะอันนี้ ไม่มีอะไรขวางได้ พังหมด ยกเว้นหัวของหุ่น ไม่พัง ยังจะโทรมาอีก อือ ไม่ต้องโทรมาแล้ว อ๋อ นี่คือหน้ากาก Freddy ใช่ไหมที่เราต้องใส่ หน้ากากหุ่นที่เราต้องใส่ในภาคนี้ มุดท่อไป เผื่อเจอ มันมาจากห้องนี้นี่เอง โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ ห้อง Happy Birthday Party ห้องด้านขวาตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ต่อจากห้องนี้เหมือนกัน ห้องปาร์ตี้เหมือนกัน แล้วก็มีสามตัวนี้ฮะ ใครบ้างก็ไม่รู้ บอนนี่ใช่ไหม บอนนี่แล้วก็ใครก็ไม่รู้ฮะ ห้องนี้ก็ห้องปาร์ตี้ มีหลายห้องเลย Freddy บอนนี่ ชิก้า ห้องเก็บหัวหุ่น อืม พังไม่ได้อีก หัวหุ่น เวทีทำอะไรได้บ้าง เปิด อ๋อ เปิดไฟได้ เปิดไฟได้ สวัสดีพวกนาย พวกนาย สวัสดีพวกนายนะ เริ่มจากวันนี้ก่อนละกัน โทษทีนะวันนี้ เราอยากลองดู โอ้โห ให้อีกแล้ว เฟรดดี้ เออ ชิก้า ยังไม่ได้ตีเลย หัวหุ่นจะพังไหม พังหรือเปล่า เอาพังนี่ นี่ไง พังไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วทำไมตอนทุบทุบไม่พัง ไฟไหม้เลยฮะ Lightning Ball นี่ work ที่สุดแล้วอันนี้ กวาดทุกอย่างที่ขวางหน้า Hello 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 ไม่เหลือ ไม่เหลือ อือ อือ ดาบตัดทิ้งท้าย ผ่าครึ่ง ตัดตึกเพื่อความชัวร์ อืม อืม ตัดไปเลยตัดครึ่งไปเลย ตัดให้หมด ไม่เหลือฮะร้านพิซซ่าของ Freddy ทั้งสองภาค เจออาวุธจาก Teardown เข้าไป เกมค้าง <laughs> เกมค้างเลยฮะ เรียบร้อย ไปแล้ว โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ